สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำมะม่วงกวนกันดีกว่า ตอนนี้หน้ามะม่วง มะม่วงมีเยอะ ทำไว้กินเองค่ะ ทำง่ายๆ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ แล้วก็เตรียมมะม่วงที่เราจะกวนไว้ เอามาปอก ล้างทำความสะอาด แล้วก็ปอก นี่ทำประมาณไม่ถึง 7-8 ลูกเอง มะม่วงลูกใหญ่มาก เอามาจากต่างจังหวัด น้องชายส่งมาให้ ปอกเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอามายี ไม่ใช้เครื่องปั่น เพราะว่าไม่ชอบ มันเวลาปั่นเนื้อมันจะละเอียดมาก เวลากวนมันก็จะกวนช้า แล้วก็มันจะเหนียวมากเวลามันเสร็จ ไม่ชอบแบบนั้นก็เลยใช้วิธีนี้ดีกว่า มันจะไม่ละเอียดมาก มันเนื้อสัมผัสมันจะไม่เหนียวมาก มันจะอร่อย แล้วก็ขูดให้หมด มันเป็นชิ้นมั่งก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเวลากวนสุกมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันไปเอง แล้วก็ยีมันให้หมดเลย อันนี้ใช้ที่ขูดมัน มะม่วงมันลูกใหญ่มันจับยากนิดนึง เมื่อก่อนตอนสมัยอยู่ต่างจังหวัดที่บ้านมะม่วงเยอะก็จะกวนเยอะมาก กวนขายด้วย กินไม่หมดก็เอาไปขาย เป็นอาชีพเก่า ชอบทำกินเอง เพราะซื้อแล้วมันไม่ถูกใจก็เคยทำขายก็เลยทำกินเอง นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือ แล้วอันนี้ใส่มะขาม ที่ใส่มะขามเพราะว่าต้องการความเปรี้ยว มะม่วงมันไม่เปรี้ยว ถ้ามะม่วงมันหวานมาก เวลาเรากวนไว้นานๆมันจะขึ้นทราย เราใส่มะขามลงไปเพื่อให้มันมีความเปรี้ยวแล้วมันจะไม่เป็นทราย แล้วรสชาติก็จะดีมี3รส เปรี้ยวนิดหน่อย หวาน แล้วก็เค็มนิดๆ มันก็จะกลมกล่อมอร่อย ใส่มะขามก็ได้ ใส่มะยมก็ได้ ให้มันมีรสเปรี้ยว หรือไม่ก็ใส่มะม่วงดิบที่เปรี้ยวๆก็ได้นิดนึง ให้มันมีรสเปรี้ยว แล้วมันจะเก็บไว้ได้นาน มันจะไม่ขึ้นเป็นน้ำตาล มะขามนี่ก็เอามาจากบ้านสดๆเลย มะขามก็หอมมาก เพราะมะขามมันใหม่ นี่ค่ะ แล้วก็เอามากวน ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง เราจะกวนนานนิดนึง ถ้าเรากวนแป๊บเดียว เวลาเราเอาไปตากเสร็จแล้วสีมันจะดำ แต่อันเนี้ยถ้าเรากวนจนมันแห้ง สีมันจะสวย แล้วมันเก็บไว้นานมันก็จะไม่มีการดำ สีมันจะสวยมาก ใช้เวลานานนิดนึง ต้องใช้ความอดทนนิดนึง อยากกินอาหารอร่อยก็ต้องอดทนนิดนึง ทำกินเองแล้วก็แจกเพื่อนนิดหน่อย หม้อนี้ได้ประมาณ 20 กว่าแผ่น กวนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะแห้ง มันจะแห้งลงเรื่อยๆค่ะ ถ้าสังเกตดู แต่ต้องระวังนิดนึงเวลากวน เพราะมันจะกระเด็น ได้บาดแผลเล็กน้อย มันจะร้อนมาก มันกระเด็นใส่พองเลย แต่อยากกินก็ช่างมัน นิดหน่อย ทนได้ เพื่อความอร่อย เนี่ยค่ะ จะเห็นข้างหม้อมันจะแบบ มันเดือดแรงมาก ต้องเบาไฟนิดนึง ไม่งั้นมันจะกระเด็น มันจะเดือดแบบ มันก็จะแห้งเร็ว เร่งไฟนิดนึง เพราะว่าอยากให้มันแห้งเร็ว แต่ต้องคนเร็วๆนิดนึง ไม่งั้นมันจะไหม้ มันก็จะแห้งลงไปเรื่อยๆ มันทำไม่ยากค่ะ ไม่มีส่วนผสมอะไรเลย นอกจากมะม่วง เป็นหลัก มะม่วงก็ไอ้ที่เรากินไม่ทันอะไรเงี้ย แล้วก็เอามากวน อันนี้เดือด เนี่ยมันแห้งลงไปเยอะแล้วเนี่ย เสร็จละ ใกล้จะได้แล้วค่ะเนี่ย มันแห้งลงไปเรื่อยๆ ใช้เวลานานมากก็เลยตัดต่อ ไม่งั้นมันไม่ไหว มันใช้เวลานานมาก ก็เลยให้ดูเนี่ยจะเสร็จละ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บไว้ อันนี้ทำตอนกลางคืน แล้วก็จะตากตอนเช้า เราจะกวนไว้ตอนกลางคืน นี่กวนตอนที่กวนนี่ประมาณ 3-4 ทุ่มแล้วเนี่ย เสร็จประมาณ 4 ทุ่มกว่า ก็ปิดฝาเก็บไว้ ตากตอนเช้า นี่ก็เสร็จละ อันนี้ตอนเช้า ตอนเช้า เราก็เอามาตากกัน เช้าของอีกวันหนึ่งเอามาตาก อันนี้มันจะเย็นละ ก็ใช้ถุงพลาสติก ใช้ใบตองก็ได้ แต่ใบตองมันจะงอเวลาเราตาก แต่มันจะหอมมากถ้าใช้ใบตอง แต่ใบตองหายากนิดนึง ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้อยู่บ้านนอก ไม่ได้อยู่เพชรบุรี อันนี้อยู่ปทุม หาใบตองไม่ได้เลย ใช้ความสามารถนิดนึงตอนตาก เพราะว่ามันแห้ง เรากวนจนแห้ง มันจะตากยากนิดนึง เวลาตากนี่ก็แล้วแต่ใครมีความสามารถแบบไหนตากเอาเลย พยายามทำให้มันเสมอกันเวลามันแห้งมันจะได้แห้งพร้อมๆกันไม่งั้นถ้าเราทำไม่เสมอกันเวลาแห้งมันก็จะแห้งไม่ทันกัน มันก็จะตากยากนิดนึง เพราะความแห้งของมันแต่มันจะยกได้เลยเนี่ย ตากให้ดูอีกอันนึง แล้วก็ตากจนหมด ใช้เวลาตากแดดประมาณ 4 ชั่วโมง มันก็จะแห้งละ 3 ชั่วโมงนี่บางทีก็เอามากินละ อร่อย มันจะสดๆ อร่อย มันจะหอมมากเลย แล้วไม่ดำเลย เก็บไว้เป็นปีก็ไม่ดำ ใส่ตู้เย็นไว้ไม่มีดำ นี่ค่ะ ตากให้ดู ก็ใช้ความสามารถนิดนึง ต้องค่อยๆ มันแห้งเนี่ยค่ะ เอาไปตากแดดละ ได้ประมาณ 20 กว่าแผ่น นี่เริ่มจะแห้งละ เปลี่ยนสีนิดนึง สีเข้มขึ้น ถ่ายดู ตากไว้หน้าบ้านเลย นี่นะคะเนี่ย แห้งแล้วค่ะเนี่ย แห้งแล้ว 4 ชั่วโมง ตากประมาณ 4 ชั่วโมง เนี่ยค่ะ เรียบร้อย มันจะบางมากเลยตอนมันแห้งแล้ว มันหอมมาก นี่ค่ะ บางมากเลย แล้วก็ม้วนไว้ ใส่ตู้เย็น ใส่กล่องไว้กิน อยู่ได้เป็นปี แต่คิดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์เดียวก็หมดแล้วล่ะ สีจะสวยมาก รสชาติดี ม้วนกลมๆใส่ไว้ในตู้เย็น ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากค่ะ แต่ใช้ความอดทนนิดนึง กวนนานๆ สีจะสวยแล้วก็อร่อย หอม ลองทำกันดูนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้ มันง่ายๆเอง ทำไปกินไปอร่อย นี่กินไปด้วย คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ หวังว่าทุกคนลองทำกันดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ